スタートを昨日区切りもつけて願いと諦めの中をもう許さぬように。
สายน้ำที่ไหลไม่มีรูปทรง สายลมที่พัดก็ไร้รูปร่าง ทุกคดีต้องคาดเดากัน ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ ชื่อเขาก็คือ ยอดนักสืบโคนัน
日が昇る。だからその目開くんじゃない。目覚めたい時だからこそその目で太陽を見つける。ついついね、受け取り上手な僕らはそのままじゃなかなか美しいものになれないだよね。僕ら誰もが超えていきたいものは与えられる。形じゃなく言葉じゃなく名付けようのないものだから。スタートを昨日君とリセットして次に来るチャンス試したい。スタートを昨日これまでの日から君と迷う明日でもいい。
และ
อ๋อ
เงย
ไหวหรือเปล่าครับผมไม่ได้แท็กซี่ให้ไหมครับคุณไหวไหมฮะ
เอ้ย โอ้
เอออุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกเองรีโม่ เอ้ยไปก่อนนะ
แหมดีโม่ซะด้วย
ราตรีสวัสดิ์
กลับบ้านดีๆนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ฮะ
โอ้โหเป๋ไปเป๋มา
เง ย ไอ้
ผมเมาดิเพื่อน
ถนนมันตัดไม่ตรง
เอา
ฮ่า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  ยาฮ่าฮ่าโยโฮโฮ ยาฮ่าฮ่าเฮ้ย โอ้ ผู้รับปากผู้ดีเฮ้ย โว้ยโอ้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห หายเมาเลยฮะ โอ้โหโอ้ยอันตรายมากโอ้ยนี่ฉันหลบไม่ทันจะทำยังไงใครรับผิดชอบ
ตอนเป้าหมายคือโมริโคโกโร่ คุณพ่อคะ อยู่เฉยๆสิคะ
อุ้ย มันแสบนะโอ้ย ทำให้มันเบาๆแล้วก็นุ่มนวลกว่านี้ได้มาแบบนุ่มๆ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะคะโถ่เอ้ยเวอร์จังเลยคุณพ่อเนี่ยหัดมีความอดทนหน่อยสิ
พรุ่งนี้ต้องไปเตือนไซต์งานก่อสร้างนะสักหน่อยแล้วไม่ไหวแย่ เอ้า โทรใครโทรมาตอนนี้ ดีนะเพิ่งชาร์จแบตไว้โอ้อะไรโอ้ยมี มีเมลเข้ามาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อะไรคะคุณพ่อมีอะไรเหรอคะ
นี่
อืมเออเออเออเอ๊ะ
เดี๋ยวนี่
โอ้เพราะว่าคราวหน้าไม่พลาดแน่จะต้องฆ่าแกให้ได้ด้วยนะ
อืม ชะ
เอ๊ะ
อืมดุไปไหมเนี่ย
แสดงว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการจงใจฆ่างั้นเหรอ
จนนี่มันเลือดเย็นจริงๆมันไปดักรอฉันอยู่ตรงนั้นเหรอเนี่ยฮะ
คุณพ่อคะพอจะคิดออกไหมคะว่าเป็นใครอ่ะ
ไม่ออกตื้อไปหมดแล้วคิดไม่ออก เฮ้ยแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีคนที่โกรธแค้นพ่ออยู่แล้วนะศัตรูพอมี
คนที่ต้องการแก้แค้นงั้นเหรอ
ใช่อะสิถ้าเป็นอย่างนั้นนะเราก็จะรู้ตัวคนร้ายได้ไม่ยากเลยเพราะว่าอาชญากรรมจะต้องมีเหตุจูงใจเสมอและครั้งนี้ก็คือความโกรธแค้นที่มีต่อพ่อ ถ้าคัดเฉพาะคนที่แค้นเคืองพ่ออยู่ออกมาก็จะสาวตัวไปถึงคนร้ายได้ไม่ยาก
อืมอืมอืมพ่อคะ
นะ
มือถือเนี่ยไม่ใช่ของคุณพ่อซะด้วยอ่ะ
เอา
เอ๊ะ
มาไงล่ะเอ๊ะอะไรกันนะเอามาดูสิ เอ๊ะเอาจริงๆด้วยเอา
อะไรกันคะ
เอ้ยไม่ใช่
เสื้อนอกนี่ก็ไม่ใช่ของคุณพ่อเหมือนกันน่ะ
เอาไปเอาใครเข้ามา
อ้าว มีชื่อปักอยู่ด้วยนะ
ตายแล้ว
คิมุระ สรุปคือมือถือกับเสื้อนอกตัวเนี้ยไม่ใช่ของคุณพ่อสักอย่างแต่เป็นของคนที่ชื่อคิมุระน่ะ
เออ เอา เอาเข้าไปก็หมายความว่าเมลนี่ก็ไม่ได้ส่งมาให้พ่อสิ โถถังเอ้ยอย่างนี้นี่เองน่าเบื่อ
เออเดี๋ยวสิคะจะไปไหนนั่นน่ะ
โอ้ เอา ก็ดอย น้อยไงเล่าไง เอาไป ไรประโยชน์
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยเจ็บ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 คนนั้นคุงโอ้ยโอ้ยเฮ้ยดูไม่จืดเลยเรา นี่เธอคิดว่ายังไงอะโคนันคุงเพราะคุณลุงใส่เสื้อนอกของคนอื่นจึงถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนชื่อคิมุระนอกจากนี้มันยังมีอะไรอีกงั้นเหรออืมจริงด้วยสิลองโทรเข้ามือถือคุณพ่อดูดีกว่า คุณคิมุระที่เป็นเจ้าของเครื่องนี่เป็นคนยังไงกันนะ ไม่เห็นมีใครรับเลยอะ
นี่เป็นเสื้อนอกของคุณคิบุระจริงๆเหรอครับ
เมื่อคืนคุณคิมุระมาตอนไหน
ก็มาตอนที่คุณโมริหลับอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับประมาณชั่วโมงหนึ่งได้มั้งคำนวณดูแล้วอ่ะ
แล้ว คนที่ชื่อคิมุระก็พักอยู่ไหนรู้ไหม
ไม่รู้สิครับ เขาเป็นลูกค้าที่เพิ่งจะมาอุดหนุนได้ไม่นาน ผมเองก็แค่รู้จักชื่อเขาเพราะเหล้าที่ฝากนี่เท่านั้นเองนะครับ
งั้นเหรอครับ เอาเถอะ อีกไม่นานเขาคงจะติดต่อมาเอง เราเลิกคุยเรื่องที่ปวดหัวกันดีกว่าเครียด ว่าจะมีของอย่างว่าป่ะเหล้าที่ทางเจ้าของร้านนี้บ่มขึ้นมาเองมันทำให้เซลล์ทั่วร่างกายระเบิดและซูซ่าไปทั้งตัวเลย ฉันถึงได้ติดใจไม่ยอมไปไหนนะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เอามาสักหน่อยสิสักกรึบสองกรึบอย่า
อ๋อเข้าใจแล้วที่ถอดเสื้อนอกเพราะอย่างนี้นี่เอง
หลังจากที่ตรวจสอบหมายเลขที่ส่งเมลมาเมื่อคืนนี้เพราะว่าเป็นเป้าหมายที่จดทะเบียนโดยใช้ชื่อปลอมนะฮะแล้วก็ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้ไม่พบว่ามีคนที่ชื่อคิมุระประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเลยนะครับ ก็มีใครบางคนส่งมาแกล้งมากกว่าตำรวจมีงานต้องทำเยอะอย่ามารบกวนเขาเลยนะนะ รัน
เออแต่แต่ว่า
นอกจากนี้ในจุดนี้เป้าหมายคือคนที่ชื่อคิมุระไม่ใช่พ่อซะหน่อยคนร้ายคงจะเข้าใจผิดไปเอง แต่ว่า ถ้าคนร้ายไม่รู้ตัวเองว่ากำลังเข้าใจผิดอยู่แล้วมาเล่นงานคุณโมริอีกทำไมล่ะครับคุณรันเป็นห่วงเรื่องนี้อยู่นะครับใช่หรือเปล่าครับ เออ ทางนี้คุง อย่าไปจริงจังกับคำพูดของเด็กๆนะปล่อยไปปล่อยไปอ้าว
หืม
บาร์เลมอนอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนี้มีร้านเหล้าเปิดใหม่เยอะเลยจริงๆอ่ะอ่าฮะเอ๊ะเลมอน อ๋ออ๋อเฮ้ย เมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนนะฉันได้ตั๋วให้ดื่มไม่อั้นฉลองเปิดร้านใหม่มานะพอเราไปดูเขาก็เอาเหล้าแล้วก็กับแกล้มมาเสิร์ฟเพียบอ่าเฮ้ยอ๋อก็แล้วครับใช่สิก็เลยทำให้พวกคอทองแดงอย่างฉันไม่ยอมไปไหนเลยรู้หรือเปล่าล่ะอ๋อ
ทาคางิคุง
ครับอ๋ออุ้ย
เรามีพยานแล้วล่ะเป็นนักเรียนที่พักอยู่ใกล้ๆกับไซต์งานก่อสร้างเมื่อคืนเนี่ยหลังจากที่สอบถามเขาแล้วก็บอกว่าเห็นคนวิ่งออกมาจากที่เกิดเหตุด้วยนะถึงจะเห็นหน้าไม่ชัดก็จริงแต่เขาบอกว่าที่ข้อศอกด้านขวาน่ะมีรอยแผลเป็นอยู่อะ
พอจะนึกออกบ้างไหมครับว่าเป็นใครอะครับ เอ้ย
แต่ว่าน่าเสียดายจังในที่เกิดเหตุไม่พบอะไรเลยอะรวมทั้งรอยนิ้วมืออีกด้วยอะ
ในเมื่อเป็นแบบนี้ ก็ต้องหาตัวคุณคิมุระให้เจอแล้วค่อยตามสืบกันอีกที
คุณพ่อคะอย่าพูดแบบไม่ใช่เรื่องของตัวเองแบบนี้สิ
ฮะ ก็พ่อไม่ใช่คุณคิมุระสักหน่อยอะ